จุดที่เฮาสิใส่ครับ เบิ่งเนี่ย ให้มันแคบที่สุดครับ นี่พี่น้อง มีหนูเป็นถือกครับ จังซี่ครับ จังมาลุ้นมาติดตามนำกันครับ มื้อแลง แม่นอีกแล้วครับ นั่นครับ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง โอ้โห แฮงว่ามันสิถืกพี่น้องเอ้ย ของมันอยู่ในฮูครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับ เฮ็ดจูรูอยู่พุ้นครับ ป๊าด สะออนอยู่พี่น้อง เอา มาอีกแต้มครับ แต้มใหญ่แต้มงามซะแหมพี่น้องตัวนี้ครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่เนาะ ดิ้นกุ้งจุงคือเก่าเฮาล่ะครับ พุ้น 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 พี่น้อง พุ้น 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 เอา ว่ามันแต้มที่หยังล่ะพี่น้อง 4 หรือ 5 หรือ 6 ครับ โอ้ย ผมก็จำบ่ได้เนาะ แนวมันถืกดีปานนี้ครับ สรุปผลงานครับ รอบยามมื้อคืนครับพี่น้อง พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกเนาะ มื้ออื่นเฮาจังสิพาพี่พาน้องมายามเบิ่งนำกันใหม่ครับ ดิ้นควักเลยครับ เอา รอบเช้ามีแต้มแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง เอา เอา โอ้ สะออนอยู่ครับ รอบเช้าก็ได้ครับ นั่น มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว คลองมันข้ามมาพี้แหมพี่น้อง เอา มีสองแต้มแล้วครับ รอบเช้ามีสองแต้มแล้วพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาสรุปผลงานครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องเนาะ
สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล หาไปสู่แนวว่าแต่พอได้ป่น ใส่หนูหาปูหาปลา หาปลาไหลได้มาข้อยก็เอามาป่น หากินแบบไร้สไตล์ หามาแนวใดข้อยก็เอามาป่น ยายมายายหายายสี ถามข้อยมื้อนี้ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น ข้อยก็พอได้ป่น
สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอา ยายมายายหายายสี สารพันชาแนลครับ สะพายได้ถงบ่วงคู่ใจครับ บ่วงสายเบอร์ 12 40 หลังครับ พอดีเฮากลับบ้านกาฬสินธุ์ครับ ช่วงนี้ครับ ออกหมายท่งไฮ่ปลายนาเฮาครับพี่น้อง ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันเนาะ ของมันอยู่ในฮูเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องครับ เคล็ดลับสารพันชาแนลสิออกมาหาใส่หนูช่วงเช้าเด้อครับเด้อ เพราะว่าเฮาจังเห็นคลองข้ามของหนูครับ หลังจากที่มันข้ามเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดทางเหยียบตมเหยียบน้ำ เหยียบหญ้าเป็นทางอุดหลุดไปครับ ส่วนมากมันก็สิถืกดีครับ เพราะว่าเคล็ดลับนี่ใช้ได้ผล 100% ครับ แต่ว่าสิหมานบ่หมานก็ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันนั่นล่ะครับพี่น้อง เพื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องเนาะ คนอีสานพลัดถิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หากินถิ่นคนเหนือครับ แต่มื้อนี้เฮากลับอีสานครับ ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันดูครับพี่น้อง เพื่อมีแต้ม เพื่อมีแต้ม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาลุยกันเลยครับ เฮามา 40 หลังมื้อนี้ ลองมาลุ้นมาลุยมาเบิ่งนำกันครับ หนูที่มันเหยียบตมเหยียบน้ำมาใส่หญ้ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง มันสิใส่ดีกว่ายามมื้อแลงเด้อพี่น้อง ลองมาเบิ่งนำกันครับ นี่พี่น้อง จากบ่วงที่มันบ่ตรงครับ ถ้าเฮาเบ็ดเลยมันก็สิบ่ค่อยกลมครับ เฮาใส่ขวดเอ็มร้อยนี่พี่น้อง หมุนน้อยเดียวครับ นี่ กลมแล้วไหมครับพี่น้อง โอ้ ถือว่าคล้องงามเลยพี่น้อง คล้องมันงามๆ ซ้อนสองก็ได้ครับพี่น้อง เพื่อบ่พลาดเนาะ นี่มันกลมง่ายๆ ครับ น้อง เบิ่งฮอยมันกัดหญ้าครับ นั่น นี่แหล้วพี่น้อง เหตุผลครับ เบิ่งฮอยมันไต่หญ้าไปพี่น้องนี่ มันเป็นป่าผักบุ้ง มันไต่ป่าผักบุ้งไปครับนี่ ก็มีหนูแล้วครับ จังซี่ครับ ฮอยหองก็ขวดเมื่อคืนนี่แหมครับพี่น้อง นั่นพี่น้อง เบิ่งคลองมันเนี่ยครับ งามงามครับนั่น นั่นนั่น นี่แหมพี่น้อง นี่แล้วเหตุผลที่เฮามาใส่หนูยามมื้อเช้าครับ มันก็เป็นคลองขึ้นไปพุ้นแล้วพี่น้อง ให้เฮาใส่ส่วนที่มันแคบที่สุดครับพี่น้อง หม่องจังซี่มันกว้างครับ นี่เฮาบ่ใส่ครับพี่น้อง นี่ เฮาสิใส่หม่องจังซี่ครับ นี่ เหตุผลครับ หนูมันขึ้นไปพุ้นก็บ่ได้พี่น้อง มันลงมาพี้ก็บ่ได้ มันเฮ็ดหัวสูงก็บ่ได้ เฮ็ดหัวต่ำก็บ่ได้ เพราะว่ามันเป็นป่องครับนั่น เพิ่นเอิ้นป่องครับ นี่พี่น้อง หลังที่มันเป็นตะถืกครับ เบิ่งมันลอดหญ้ามาหั่นครับ นี่ ข้ามมาฝั่งนี่พี่น้อง เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เที่ยวคักหลายไหม บ่วงที่เฮาใส่ไว้แล้วครับพุ้น จนว่าแม่นรันเวย์สนามบินพุ้นแล้วพี่น้อง ฮอยมันเที่ยวแม่นแล้วเบิ่งเนี่ย มันขี้ขวยมันครับ มันกวดออกมาเมื่อคืนนี่ครับ นี่พี่น้อง มันก็สิลงมานี่แหละครับนี่ โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย นี่ครับ มันมาเข้าท่อนี่ ลอดท่อไปลอดท่อมาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย หลังจากเฮาพาพี่พาน้องมาใส่หนูเนาะพี่น้องเนาะ 40 หลังครับ ยังหลังสุดท้ายครับ พ้อขวยงาม คลองงามครับ มื้อแลงจั่งมาลุ้นมาติดตามนำกันครับ เพื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องเนาะ ของมันอยู่ในฮู แต่ว่าฮูมันก็มีหนูนั่นล่ะครับ พี่น้อง นี่พี่น้อง จุดที่เฮาสิใส่ครับ เบิ่งเนี่ย ให้มันแคบที่สุดครับ นี่พี่น้อง มีหนูเป็นถือกครับ จังซี่ครับ จังมาลุ้นมาติดตามนำกันครับ มื้อแลงครับ ออกมาหายามหนูช่วงนี้ก็ได้ตั้งไฟฝิงจักหน่อยครับพี่น้อง อากาศมันหนาวเนาะ ถึงมันเว็นอยู่ไหมครับพี่น้อง มื้อนี้ เฮาออกมาก็แค่ ของก็มืดละพี่น้อง เว้าง่ายๆ ของก็ออกมาก็แม่นของก็มืดครับ หนูก็สิบ่ทันได้ออกปานใดครับ ดังไฟฝิงเล่นอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่แหล้วพี่น้อง ดังไฟฝิงแล้วจังสิพาพี่พาน้องลองออกไปครับ หนูตัวใดที่มันออกเดิกก็จังสิถืกบ่วงเฮาครับพี่น้อง เฮาฟ้าวไปหลายมันก็สิบ่ถืกบ่วงเฮาปานใดครับ อากาศเย็นๆ บรรยากาศดีๆ หมายท่งไฮ่ท่งนาครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่กาฬสินธุ์คือเก่าล่ะครับพี่น้อง สิพาพี่พาน้องออกมาหายามหนูลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ 2 ทุ่มกว่าๆ ครับ บรรยากาศกำลังพอดีครับ มื้อนี้บ่ลมเด้พี่น้อง บรรยากาศดีดี เป็นตาหนูออกดีครับพี่น้อง มาลุ้นกันเลยครับ หมายเฮาแถวนี้ล่ะครับพี่น้อง ก็ว่ามันมีหนูอยู่แล้วครับ เพื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องหมายเฮา โอ้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบ่วงเฮาครับ เป็นเลข 8 เลยพี่น้อง แล้วเบิ่งเนี่ย หลังแรกก็ได้ครับ เป็นเลข 8 เลยพี่น้อง บ่วงเฮา เบิ่งฮอยมันหากินครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งามๆ ครับ คลองนี่ ลาดฟาดอยู่พี่น้อง ว่าแม่นรันเวย์สนามบินครับ ใส่ไหมพี่น้อง เสียงหนูตัวพี่น้อง เอ้า ถืกแล้วครับ นั่น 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 เอ้า มีแต้มแล้วครับ พุ้นพี่น้อง ฮูมันออกมาซึนวึนอยู่พุ้นครับ นี่ นี่ มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกครับ ดิ้นกุ้งจุงครับ ไซส์ใดพี่น้อง ปาด ไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ สะออนครับ สะออนครับ เป็นจังซี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ บักใหญ่พี่น้อง เฮ็ดกุ้งจุงอยู่พุ้นครับ มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว แหกหมานครับ แหกหมาน ขอเก็บแป๊บเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อมันหลุดครับ มันออกมาจากปากท่อครับ เบิ่งขวยมันครับ ถืกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง คองามงามครับ เผื่อมันมีหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปอีกครับ นี่พี่น้อง บ่วงเฮาว่าหั่นครับ เป็นเลข 8 เลยพี่น้อง เมื่อคืนเฮาก็พกไปคือกันครับ นี่ แป๊บเดียวกลมครับ นี่พี่น้อง เอาเสียบลงเลยครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคิดว่าเป็นหนูใหญ่ให้เฮ็ดบ่วง 3 นิ้วครับ หรือว่าไข่ไก่เบอร์ 0 ครับ ถ้าคิดว่าเป็นหนูน้อยให้แค่ 2 นิ้วก็พอครับ แล้วก็ให้ห่างดินประมาณ 2 นิ้วครับ มีลุ้นแน่นอนครับ มีลุ้นทุกหลังครับ ไปต่อพี่น้อง แถวนี้ล่ะครับ โอ้ ขึ้นภูแท้ครับ เป็นดอนป่ากล้วยครับพี่น้อง ป่ากล้วยแล้วเป็นร่องครับ มันหากินอยู่ในดงกล้วยนี่แหละครับพี่น้อง ท้องร่องนี่ดีเด้พี่น้อง มันดินมันซุ่มครับ มันสิอุดมสมบูรณ์ไหมพี่น้อง เบิ่งโลดพุ้นนะ นี่แหละพี่น้องบ่วงเฮา พุ้น เบิ่งฮอยมันออกมาครับ พุ้น มันเป็นปากท่อครับ ฮูจึงปึงอยู่พี่น้อง นี่บ่วงเฮาครับ คล้องมันออกมาครับ พุ้น พุ้น มันลัดไปทางพุ้นครับ ฮอยกัดหญ้าลัดฟาดอยู่พี่น้องเอ้ย เหลียวเบิ่งเนี่ย ไปครับ ไปนำกันเรื่อยๆครับ เพื่อมีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ หลังหนึ่งอยู่รอนี่ล่ะ เอ้า นั่นดีครับ นั่นดีครับ พุ้น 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 พี่น้อง นั่น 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 โอ้ เบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปาด ดำอึมซึมอยู่ในหญ้านั่นพี่น้อง นั่น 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 บุ๋ย ใส่ไดพี่น้อง ใหญ่บ่ มันเป็นตาใหญ่แท้ครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันออกมาจากหญ้าแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ อึมซึมอยู่พุ้นน่ะครับ ในหญ้านั่นแหมพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ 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 เบิ่งป่าหญ้าครับ ใหญ่บ่ใหญ่ก็ได้ โอ้ สะออนครับ ปาด มีแต้มอีกแล้วครับพี่น้อง เอา ขอเก็บ ขอเก็บครับ เดี๋ยวมันสิหลุดก่อนเนาะ นั่งอ้ามตามอยู่พี่น้อง หนูช่วงนี้มันก็ลงมาในไฮ่นาแหมพี่น้อง ไฮ่นากว้างๆครับ มีหนูเด้ครับ ในไฮ่นานี่มีฮอดขวยครับ ที่เฮาใส่ไว้มื้อเช้านี่ก็ขวยงามๆครับ เห็นเด้พี่น้อง หมายเฮา ขวยงามๆพี่น้อง โอ้ โอ้ แม่นแล้วครับ นั่นครับ นั่นครับ นั่น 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 เอา มาอีกแต้มแล้วพี่น้อง เอา อู้ ขวยงามๆครับ แฮงว่าสิมีแต้มครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง อู้ เบิ่งแป้วมันครับ พุ้นน่ะ อู้ ไซส์ใหญ่ไซส์งามเลยครับพี่น้อง สะออนอยู่ครับ เป็นจังซี่ครับ หนูนามันลงมาในไฮ่นานี่แหล้วพี่น้อง ช่วงนี้ครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องเนาะ แต้มสามครับ กุ้งจุงครับ กุ้งจุง เห็นแต่ดิ้นกุ้งจุงครับ ของมันอยู่ในฮูเนาะพี่น้องเนาะ ไซบักใหญ่ ดำปึ๊ดครับพี่น้อง ไซแมว ไซแมว เบิ่งแน่พี่น้อง บ่มีจังใดครับ ขวดขี้ขวยออกมาใหม่ๆ ครับ คาบผักบุ้งเข้าไปกินอยู่พุ้นครับ ในฮูพุ้น เลยออกมาถืกบ่วงพอดีครับพี่น้อง ก็มีแต้มฝากพี่ฝากน้องไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ สิบ่หมานอยู่บ่ครับ ในค่ำคืนนี้ครับ คือเป็นฮูปมันหมานอยู่พี่น้อง ปาด เบิ่งขวยนี่ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ใส่ไว้อยู่รอข้างๆ นี่แหละพี่น้อง สามสี่หลัง นี่ เบิ่งหมายเฮาครับ หลังนี้บ่ถืกแหมพี่น้อง แห้ว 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 หลังนี้ไม่ถูกเลย ไปเรื่อยๆ ครับ เอามาใส่ไว้วางแลง ขี้ขวยงามงามครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ขวดจนว่าแดงจึ่งครึ่งครับ พุ้นน่ะ ขวดลงไปทางพุ้นพี่น้อง หลังหนึ่งก็อยู่ฟากไปหั่นละครับ เอ้า มันมีหั่นแล้วครับ นั่นครับ นั่น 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 พี่น้อง อู้ นั่น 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 เอาอีกแล้วครับ นั่น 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 โอ้ อู้ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ตัวนี้ ใหญ่ครับพี่น้อง มาอีกแต้ม มาอีกแต้ม แต้มใดแล้วล่ะพี่น้อง บ่แม่นแต้มสี่แล้วติครับ เบิ่งเนี่ยครับ โห พุ้นน่ะ เฮ็ดกุ้งจุงอยู่พี่น้อง เอา สะออนครับ สะออนครับ บุ๋ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย บักใหญ่ครับตัวนี้ครับ อยู่ป่าหญ้านี่ล่ะครับพี่น้อง หม่องมันซุ่มนี่ล่ะครับ มันซุ่มใสมันก็อยู่หั่นล่ะครับ หนูก็ได้ มันก็มีน้ำกินมันจังอยู่ครับ อู้ สะออนเลยครับ สะออนเลย โอ้ คักคักพี่น้อง มาอีกแต้มแล้วครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินครับ ของมันอยู่ในฮูก็บ่ฮู้ว่าสิโตใหญ่โตน้อยครับ แต่ว่าแฮงมีแต้มครับ เป็นจังซี่ครับ แต้มที่สี่แล้วครับ เหตุผลที่แถวนี้หนูมันเลยมาฮ้อมหลายครับ มันมีแผงโซลาร์เซลล์หลายหม่องไหมครับ อยู่จอดๆ กันอยู่ครับ นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าความอุดมสมบูรณ์เป็นเหตุครับพี่น้อง มันเลยซุ่มแหมครับแถวนี้ เพราะว่าเพิ่นปลูกหญ้าพร้อม แล้วก็เพิ่นเฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ถ้าสูบน้ำใส่ข้าวครับ ถ้าดินมันซุ่มมันเลยมีหนูครับพี่น้อง นี่แล้วเหตุผลครับ หนูเลาะนี่เลยพอมีครับ ปะพี่น้องไปลุยต่อครับ ซุ่มบ่ซุ่มก็ได้ครับ ฟังเสียงจีซ้อนครับ ยามไต่จีซ้อนก็หลายหลายเด้อพี่น้อง ย้อนความอุดมสมบูรณ์ครับ หนูก็คือกันครับ มันเลยมาอยู่หลายครับแถวนี้ครับ หนูก็หากินน้ำคือกันล่ะครับพี่น้อง ถ้าหม่องใดแห้งๆ ช่วงนี้มันบ่ค่อยอยู่ครับ มันก็มาหาอยู่หม่องที่มันเปียกนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ไปครับ ยังอยู่สนทั้งนั้นครับพี่น้อง ว่ามันก้อนหินแหมพี่น้อง ติงยอกแยกโลด แม่นนกเด้อครับนั่น นั่น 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 นกอีหยังพี่น้อง ก็สมานอนอยู่ดินคักแน่แท้ครับ นั่น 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 เพิ่นเอิ้นนกหยังล่ะพี่น้อง มาเบิ่งขวยนี่นำกันครับพี่น้อง เบิ่งคลองมันลงมาครับ นี่แหมพี่น้อง เขาใส่ไว้นี่แหม เบิ่งนี่ เบิ่งคลองมันครับ นี่หลักบ่วงเฮาพี่น้อง เป็นป่องจ้องป่องลงไปนั่นครับ สี่ห้าหลังอยู่เลาะนี่สิทำงานบ่พี่น้อง หลังหนึ่ง เบิ่งคลองมันครับ พุ้นน่ะ อาดลาดไปพุ้นครับ คลองงามงาม ลัดป่าหญ้าไปพุ้นพี่น้อง นั่นแม่นอีกแล้วครับ นั่นครับ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง โอ้โห เห็นว่ามันสิถืกพี่น้องเอ้ย ของมันอยู่ในฮูครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับ เฮ็ดจูรูอยู่พุ้นครับ ป๊าด สะออนอยู่พี่น้อง เอา มาอีกแต้มครับ แต้มใหญ่แต้มงามซะแหมพี่น้องตัวนี้ครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่เนาะ ดิ้นกุ้งจุงคือเก่าเฮาล่ะครับ พุ้น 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 พี่น้อง พุ้น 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 เอา ว่ามันแต้มที่หยังล่ะพี่น้อง สี่หรือห้าหรือหกครับ โอ้ย ผมก็จำบ่ได้เนาะ แนวมันถืกดีปานนี้ครับ สรุปผลงานครับ รอบยามมื้อคืนครับพี่น้อง พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกเนาะ มื้ออื่นเฮาจั่งสิพาพี่พาน้องมายามเบิ่งนำกันใหม่ครับ มื้อนี้เฮาออกมาหาหมายหนูจนสวยไหมครับพี่น้อง รอบเช้าจนว่าขีดตะเว็นขึ้นครับ บ่แม่นขีดตะเว็นแล้วพี่น้อง ขึ้นฮอดดวงตะเว็นพุ้นล่ะครับ ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันดูครับพี่น้อง รอบเช้าสิเป็นจังไดครับ มื้อคืนนี่มีห้าหกแต้มครับ รอบเช้าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันอีกครับ ของมันอยู่ในฮูเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิถืกหลายถืกน้อย แล้วก็บ่รู้ว่ามันออกเช้าออกเดิกครับ แต่ว่ารอบเช้าก็น่าสิมีแต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของมันหมาน ของมันมั่นใจครับ เพื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้อง มาลุยกันเลยครับ โอ้ ออกมาหาหมายก็สวยแล้วครับพี่น้อง พุ้น ตะเว็นขึ้นแล้วครับมื้อนี้ครับ เพื่อมีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมีแต้มมาลุ้นมาติดตามนำกันครับ เฮาสิพาพี่พาน้องยามไปทางนี้ล่ะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งหนูครับ มันอยู่จังซี่ล่ะครับ ค้องก็ออกมางามงามครับนี่ เป็นจังไดเนาะพี่น้อง รอบเช้าครับ หลังแรก หลังแรก โอ้ย แหวครับ แหว นี่ครับ หลังแรกครับ นี่ บ่มีพี่น้อง อยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ หลังสองเป็นจังไดพี่น้อง หลังสองก็บ่มีครับ นี่พี่น้อง ค้องงามงามเด้ มันลอดป่าหญ้ามานี่ครับนี่ ถือว่าค้องงามครับ แฮงบ่มีแต้มพี่น้อง ส่วนมากหนูมันลงมาอยู่ในไฮ่นาเหรอครับพี่น้อง นำข้างคูแทมันดินมันแห้งครับ มันบ่ค่อยอยู่แหมพี่น้อง มันเลยลงมาในไฮ่นานี่แหละครับ เฮาก็ใส่ไว้รอนี่แล้วพี่น้อง ลองมาลุ้นนำกันครับ คือบ่ดิ้นทวนๆ พี่น้อง ไปต่อครับ หลังหนึ่งก็บ่มีครับ เอ้า คือบ่ดิ้นพี่น้อง โอ้ย นี่แม่หมายเฮาครับ นี่ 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 ที่แล้วพี่น้องเฮาใส่ไว้นี่แล้วครับ พันหญ้าลุ่มบุ่มอยู่นี่ครับ คือบ่มีหนูพี่น้อง นี่แม่เฮาใส่ไว้พันหญ้าลุ่มบุ่มอยู่นี่ครับ ยามมื้อเช้าหลังแรกก็ขาดแล้วพี่น้อง พี่ หลักบ่วงเฮาพี่น้อง โอ้ ว่ามันดิ้นคักอยู่ครับ นี่ เสียดายครับ เบิ่งครับ ฮอยมาดิ้นจนว่าหญ้ามุ่นเหมิดครับ รอนี่ครับ บรรยากาศงามๆ รอบเช้าครับ แต่ว่าแต้มบ่หลายคือยามมื้อคืนครับ บ่ทันมีจักแต้มอยู่พี่น้อง เผื่อมีแต้มเนาะ ศึกยังบ่ทันได้จบพี่น้อง อย่าฟ้าวนับศพทหารครับ เผื่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องครับ มันต้องมีจักแต้มละนะ คิดว่าครับ นี่แหมพี่น้อง หมายเฮาแหม เอ้า ดิ้นควักรถครับ เอ้า แม่นอีหลีครับพี่น้อง นั่น นั่น ดิ้นควักเลยครับ เอา รอบเช้ามีแต้มแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง เอา เอา โอ้ สะออนอยู่ครับ รอบเช้าก็ได้ครับ นั่น มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เอา สะออนอยู่ครับ มาแล้ว มาแล้ว แฮงว่าตัวพี่น้อง แฮงว่าสิมีแต้มครับ โอ้ย กาก็ได้ครับ มากวนเฮ็ดหยังเนาะ ว่าแม่นสิบ่มีแต้มครับ มีแต้มหนึ่งแล้ววังหันครับ ฮอยพานอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งบ่วงเฮาครับ เอ้า นี่แหมพี่น้อง เฮาใส่ไว้นี่แหม เพี้ย ข้ามมาฝั่งพี้ครับ คลองมันข้ามมาพี้แหมพี่น้อง เอา มีสองแต้มแล้วครับ รอบเช้ามีสองแต้มแล้วพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ ใส่งามอยู่ครับ ตัวนี้ก็ได้พี่น้อง แต้มสองครับ แต้มสอง หลังจากเฮาพาพี่พาน้องมายามหนูครับ รอบเช้าครับพี่น้อง เช้าจนสวยพุ้นล่ะครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกเนาะ ได้สองแต้มครับ มื้อคืนนี้เฮาได้หกแต้มครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาสรุปผลงานครับ ก็พอได้ป่นคือเก่าเฮาเนาะ หากินพอได้ป่นพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสารพันชาแนลแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ คนอีสานพลัดถิ่นหากินถิ่นคนเหนือครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาเดินทางมาบ้านเกิดเมืองนอนเฮาอยู่กาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเลยได้โอกาสมาหาใส่หนูครับ แต่ว่าก็มีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ หากินพอได้ป่นครับพี่น้อง สวัสดีครับ สิพาพี่พาน้องมาสรุปผลงานครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องเนาะ ก็พอมีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินครับ